สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน คลิปนี้กับพิเศษพิเศษนะครับเด้อ เอาใจแฟนเพจแฟนคลับที่มักงัวงามเนาะครับเนาะ เป็นงัวสาว ผสมไม่ได้ครับเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 11 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 ครับผม เอาใจ FC เอาใจแฟนคลับที่มักงัวงามเนาะครับเนาะครบเครื่องเรื่องบดๆงัวสาวผสมไม่ท้องแรกเด้อครับเด้อ ผ่านมารอบหนึงแล้วเนาะครับเนี่ย ส่วนมากงัวสาวก็สิบางเดี๋ยวแต่บางตัวก็ซ้อมถือก็สมติดง่ายเนาะครับเนาะแต่ว่านี่ เพิ่งผ่านรอบหนึ่งนะครับเด้องัวสาวแม่นี่เนาะครับเนาะ ระดับความสูงเพิ่นก็สูง ที่เฉียดฉิวอยู่140นะครับเด้อแต่ว่างัวสาวคุณนะครับ ที่มีเพิ่น ดำคอเข้าดำเป็นงัวเชื่องดีนะครับเด้องัวแม่นี่ นั่นแหละครับ แต่นอกเพิ่นนี่วันงัวผูรถครับผมงัวแม่นี่เนาะครับเนาะมีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ ตอนนี้อยู่ท้องไห้ท้องนาอยู่ใบหลอดอยู่เฮียนเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าแฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยากได้ก็เอาหลอดเอาใบให้เบิ่งเนี่ย ได้เลยเด้อครับเด้อ พูดนะครับ ความเชื่อของเพิ่น หนาย่นย่อนเนาะครับเนาะครบเครื่องเรื่องบดๆอีกต่างหากงัวแม่นี่ครับผม แดงปอดปอด สีอื่นแต้งแต้มหมูมีแล้วครับเด้อ เอาใจ FC ที่มักงัวแดงปอดๆนะครับเนาะมื้อนี้ งัวสาวแม่นี่เปิดได้บ่หลายนะครับเด้อเปิดราคาให้ FC พิจารณาเลยนะครับเนาะ เปิดไว้63,000นะครับเด้อ63,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ผู้ใดล่ะส่งให้ฮั้วเฉาเย่าคือเก่าล่ะครับผม เป็นงัวสาวทองแรก ผสมไม่ทองแรกเนาะครับเนาะ
ยืนงามบ่แม่น
ขาหลังก็เหยียดตรงนี้ครับ เอา อิจฉาเขาบอกเพิ่นนี่ก็ได้เอาล่ะ เพิ่นนะครับมีเมือกติด จิมิเพิ่นอยู่เพิ่นนะครับ คอกฮั้วเฉาเย่ากันแนวนี้แหละครับผม มีแม่หนึ่งเนาะครับเนาะสมไว้แล้วกับมีเมือกติดจิมิเพิ่นอยู่ที่แหละครับ ติดอยู่ปลายนั่นนะครับผม แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้กันนะครับเด้อ ความสูงประมาณ136 137เนาะครับเนาะอยู่ในเกณฑ์นี้ครับผม แต่ว่าความใหญ่ความยาวความสูงนี่ยังสิมีให้เห็นอีกหลายครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันก็ เพิ่งได้ ท้องแรกเนาะครับเนาะ คุณนะครับเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่น นะครับย่นเป็นย่นย้อนเป็นย้อนเนาะครับเนาะ หนาครับง้อแม่นี่แต่นอกวานง้อผูนะครับ เห็นแต่นอกเพิ่นเนี่ย ไม่ได้เห็นบรรทายเพิ่นโอ้ บักเถิกนี่งามแท้โลนแล้วครับนี่ คุณนะครับ เป็นงัวออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะ โอกาสดีนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับ ขึ้นมาอยากได้งัว เข้มเข้มแดงแดงหนาหนาย่นย่นย่อนย่อนเนาะครับเนาะ ยังทักมาโทรมาครับผม ในราคาที่เปิดไว้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ แม่นี่นะครับเนาะ เป็นงัวสาว ผสมพ่อพันธุ์ไว้ดีพร้อมครับผม ขึ้นมาอยากได้ก็ให้ฮั้วเฉาเย่า บอกมาถ่ายซ้ำให้ได้เด้อครับเด้อ เบิ้งใบเบิ้งหลอดก็แอดไลน์เข้ามาครับผม มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ แม่นี่ ผ่านมาแล้วรอบหนึ่ง รอบที่สองก็รอลุ้นเนี่ยครับผม ส่วนมากงัวสาวก็สิผสมมายากหรอกครับผม ส่วนมากเนาะครับเนาะ ก็เป็นบางตัวครับ ก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับว่าซ้อมอาการเพิ่นได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ บ่ว่าตัวใดล่ะครับผม พู้นนะครับ ความย่นความย่อนความหนาของเพิ่น เงาหางใหญ่เป็นใหญ่นะครับเด้อ เงาหางเพิ่นนี่บ่ผิดหวังเลยนะครับ พู้นนะครับ เงาหางเพิ่น ความย่นความย่อนบ่เป็นสองรองตัวใดแล้วครับ โอ้แม่น ขึ้นมาอยากได้กระด้วนครับผม อันนี้ก็ว่าสิใส่หนี้ ธ.ก.ส. คือกันนะครับ ที่แรกว่าสิบ่ขายนะครับเนาะ ธ.ก.ส. มาไล่ ไล่ไปไล่มากันนี่แหละครับ คือพ่อเห็นแม่นี่นะครับเนาะ โอ้ย ว่าสิบ่ขายก็ได้ขายคือเก่านะครับ จัก ธ.ก.ส. เป็นหยังเนาะครับ ยามนี้มีแต่ไล่หนี้ ยามเช้าไฮ่เช้านา ธ.ก.ส. ก็ได้ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ด่วนนะครับเด้อ โอกาสดีครับ จะได้งัวสาวเข้าคอก เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ หนาหนาทั้งหนาทั้งย่นทั้งย่อนนะครับผม แถมสมไว้ให้อีกเนาะครับเนาะ แม่นี่ พู้นนะครับ ความหนาความย่นความย่อนของเพิ่น ขึ้นมาอยากได้ด่วนนะครับเด้อ ด่วนและด่วน ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็รวมพลังหารสองคือเก่าแหละครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ